บัดนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่สี่ ที่ข้าพเจ้านาย Nattapong Bourne Phirommueang ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhamma Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคมน์ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุหิริ หิระวิหารติ กปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหาตา ภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อถาโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทัสโหสิอยังโขภควา สักเกสุวิหารติ กปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหัน เตหิทัสสหิจะโลก ธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะไมยามะ อุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาสายามาติ อถโขตาเทวตาไสยปาธิ ไสยถาปินามะภะละวา ปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหัง ปสาไรยะปสาริตังวาพาหัง สัมมิชยะ เอวะเมวะสุทธาวา เสสุ เทเวสุอันตระ หิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อถโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโย ปวนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคตัมมหะ อิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปะ ราชิตะ สังคันตะ อัตถโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระ ภิกขโวสมาทะหังสุ จิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะ เหตวาอินทิยานิ รักขันติปันทิตาติ อัตโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวา ปริคังอินทะขีลัง โอหัจจะมา มะเมชา เตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโข อปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะ เตเตคะมิสันติอาปาอปายะภูมิง ปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันตีติอัตโขภควาภิกขู อามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะ ภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอตีตมัฏฐานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงไสยถาปิไมหัง เอตะระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตะปะระ มาเยวะเทวตาสันนิปติตาภววิภวิสันติไสยถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนา มานิ กิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิ เทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะ สาธุกัง มนสิกโรธะ ภาสิสามีตีมีติ เอวัมพันติเตโขเตภิกขูภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริคัพภะรัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวะสัลลีนาโลมะหังสา ภิสัมพุโน โอทาตมนะสา สุทธา วิปสันนมะมา นาวิลา ภิญโญ ปัญจะสะเต ยะตวา วะเน กาปิละวัฏฐะเว ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อภิกกันตา เต วิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะ มะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อะมะนุสสา นะทัสสะนัง อัปเปเก สะตะมัตถักขุง สหัสสัง อะถะสัตตะริง สะตัง เอกะเอเก สหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตะมัตถักขุง ทิสาสัพพา ภูตา อะหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตะโต อายัน อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อภิกันตา เต วิชานาถะ ภิกขะโว เยโวหัง กิตตะยิสสามิ คิราหิ อนุปะอนุปุพพะโส สตะสหัสสาวะยักขากุมมา กาปิละวัฏฐวา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวนัง ชสหัสสาเหมะวะตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวนัง สาตาคิรา ติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวนัง อิเจเตโสฬสสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวนัง เวสามิตตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวนัง กุมภิโรราชคหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสนัง ภิญโญนัง สะตะสะหัสสัง ยักขานัง ปะยุ ปะยิรุปาสติ กุมภิโร ราชะกะหิโก โสปาคะ สะมิติง วะนัง ปุริมัญจะทิสัง ราชา ธตรัฏโฐ ปสาสติ คันธัพพานัง อาธิปติมหาราชายาสัส ยะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ พะหะโว อินทมานา มหัพพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ทักขิณัญจะทิสัง ราชาวิรุฬโห ตัปปสาสติ กุมภัณฑานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ พะหะโว อินทมานา มหัพพลา อิทิมันโต ชุติมันโต มะนะ วนะวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ปัจฉิมัญจะทิสัง ราชาวิรูปักโข ปสาสติ นาคานัง อาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทมานา มหัพพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อุตตรัญจะทิสัง ราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทมานา มหัพพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ปุริมะทิสัง ตถรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโรเต มหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทันทะทันทั ทัทธันละมานาอัตถังสุง วเนกาลิกาปิละวัฏ ทเวเตสังยามาวิโนทาสาอาคู วัญจนิกาสถามายากุเทนตุเวเทนเตนทุ วิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะ กินนุคันทุนิคันทุจะ ปนาโทโอปะมัญโยจะเทวะสูโตจะ มาตลิจิตตะเสโนจะคันทโพนโรราชา ชโนสโภอาคูปัญจสิโขเจวะติมภรู สุริยวัชสาเอเตจัญเยจะมะระจะราชาโนคันธพาสห ราชุภิ โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อะถาคู นา ภะสานาคา เวสาลา สะหะตัญชกา กัมมะ กัมพะลัสสะตะรา อาคู ปายาคา สะหะ ญาติภิ ยามุนา ธะตะรัฏฐา จะ อาคู นาคายะสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปาคะ สะมิติง วะนัง เยนาคะราเช สะหะสา หะรันติ ทิพพา ทิชา ปักขิ วิสุทธจักขู เวหายะสา เต วะนะมัชฌะปัตตา จินตะรา จิตรา สุปันนา อิติเตสะนามัง อะภะยันตะทา นาคะราชานะมาสิ สุปัณณะโน เขมะมะกาสิ พุทโธ สัณณหาหิ วาจาหิ อุปะ วะหะยันตา นาคาสุปันนา สะระณะมะกังสุ พุทธัง ชิตา วะชิระหัตเถนะ สมุ สมุทัง อสุราสิตา ภาตโร วา สะวัสเสเต อิทิมันโต ยะสัสสิโน กาลกัญชา มหาพิสมา อสุรา ธานาเวคาสา เวปะจิตติ สุจิตติ จะ ปรา ปหาราโท นะมุ นะมุจีสหะ สตัญจะ พะลิปุตตานัง สัพเพเวโรจะ นามกา สันไนยหิตวา พะลิงเสนัง ราหุภัททะ มุปาคะมุง สมโยนิพัน ภัททันเต ภิกขูนัง สมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสา สหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนเท ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอสมา จะ เทวุ ทุเวยามา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริย สูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิ ปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกา วสูนังวาสโวเสโท สักปา <coughs> สักโกปาคาปุรินทโท ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิราสิขาลิวะ อริฏฐกาจะโรชาจะอุมมา <coughs> ปุพพนิพาสิโน <coughs> วรุณาสหธัมมาจะอุอัจจุตา จะอนะเนชกา สุไลยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทะเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามานุ สุตมาคิทธาปทูสิกาอาคูอาคู มโนปทูสิกาอาคูอถาคูหรโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปารัคามหาปารัคาอาคูเทวายสัสสิโน อิทิมันทเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกาการุมหา อรุณาอาคูเวคะนะสาสห โอทาตะไคยะ ไคยหาปาโมกโข อาคูเทวาวิจักขณาสตะสทามัตตา หารัคชามิสกาจะยะสัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโนโย โยทิสาอภิวัสสติ ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกา จะยัสสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐา โชติมานาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอถาคูปะระ นิมมิตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง <coughs> สัทเถเต เทวะนิกายา สัพเพนานัตตวัณณิโน นามัญวะเยนะอาคัจฉุง เย จัญเย สทิสาสห ปวุฏฐชาติมังขีมักขีลังโอคะตินนะ มะ นาสวังทักเข โมคะตรังนาคังจัน ทังวะอสิตาติตังสุพรัมมังปรโตมัจจะอุตตา อิทิมะโตสห สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสพรัมมโลกานัง มหาพรัมมะ มหาพรัมมาภิติพิติทติ อุปัชโน อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถะอิสระคูอาคูปันเจ กวสวัตติโนเตสัญจะมัชฌโตอาคาปาริโต ปริวาริโต เตจะสัพ สัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาระเสอภิกามิปัสสัต ปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหะทะ พันธะทะ ราเคนะพันธมัตถุโว <coughs> สมันตาปริวาเรถะมาโวมุจจิ ทะโกจินัง อิติทัตถะ อิติตัตถะ มหาเสโนกันหเสนังอเปยสิอเปสยิ ปานินา ตลมาหัจจะสรังกตวานะ